ดวงใหม่ได้เกิดขึ้นแล้วค่ะสำหรับน้องแพรวาอายุ 11 ปี ของคณะหมอลำใจเกินร้อยพี่น้องคะเป็นจังไงล่ะพี่น้องคะหลายคนนะคะ คนที่ติดตามหมอลำใจเกินร้อย จะรู้เป็นอย่างดีเลยว่าน้องแพรวามาจากไหน น้องแพรวาเป็นใครนั่นเองพี่น้องคะแล้วคือขอเว้าถึงเรื่องเล่าเนาะเรื่องเล่าน้องคือแบบมาสมัครพี่น้องคะมาสมัครเป็นนางเอกน้อยของวงก็คือใจเกินร้อยนะคะ เป็นก็เหมือนกับว่าเป็นลูกอีกคนหนึ่งของพ่อบอยแม่แอนเนาะพี่น้องเนาะแล้วแต่ละคนเนาะ FC แต่ละคนคือแบบพากันตกเล็กหน่อยคนนี้พี่น้องคะว่าน้องก็คือ บว่าสีล่ำลองน้องได้หมด พี่น้องคะล่ำลองแล้วคือน้ำเสียงเด็กคนนี้นะเป็นน้ำเสียงที่แบบ เป็นน้ำเสียงใสน้ำเสียงกังวานเหมือนกับว่าแบบน้องเนี่ยผ่านประสบการณ์มาเยอะเลยประมาณนี้ค่ะพี่น้องคะแล้วน้ำเสียงเด็กหน่อยอ่ะมันแบบมันม่วนมันหลอกเลยมันเนี่ยดีดีดีน้ำเสียงเลิศมาก แล้วคือกะว่าพี่น้องคะทั้งบ้านน้องเนาะแบบว่าปู่ย่าตายายกับเป็นแบบคือจังคนบาเป็นนักร้องเฮ็ดรถแฮงสิพี่น้องคะแล้วเด็กคนนี้ก็คือฝึกฝนมาตั้งแต่นั้นจนมาฮอดซุมื้อนี้คือความมั่นใจน้ำเสียงเต็มพี่น้องคะสำหรับน้องแพรวาลูกสาวพ่อบอย นี่พี่น้องคะ คือแบบน่ารักตุปูติปีเลยพี่น้อง แล้วแฟนคลับแต่ละคนนะพี่น้องคะ ไป จุดก็คือไปแบบว่าไปเบ้าในเรื่องเล่านี้ว่า เหมือนน้องยูกิเลย พี่น้องคะคือกันบอ เหมือนยูกิมากตอนเล็กๆอ่ะ เหมือนน้องยูกิตอนเล็กๆที่แบบว่า น้องเชิงหานทั้งเวทีนอนนี่แหละโตซ้ำนี่แหละพี่น้องคะแล้วกว่าจะแบบอายุเนาะอายุกับขึ้นไปอายุกับ15 16ไปกับเป็นสาวเนี่ยแพรวาพี่น้องคะต้องหาเบิงอายุพู้นแหละประมาณ15 16นี่สิยืดพี่น้องคะสิยืดแล้วก็เป็นสาวสวยต้องรอดูว่าแฟนคลับแต่ละคนนะบอกว่าทำไมเหมือนยูกิตอนเด็กจัง แล้วมาดูยูกิตอนนี้ค่ะ คือสวยสง่างามมาก โอ้โห ไม่ใช่ว่าแค่คนเดียวนะคะทุกคนค่ะ เกือบร้อยทั้งร้อย พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าเหมือนน้องยูกิมาก แล้วคือน้ำเสียงเนาะน้ำเสียงน้องแพรว่าเนาะก็แบบก็จังว่าแหละน้ำเสียงน้องดีดีมาก ความมั่นใจเต็มร้อย กล้าแสดงออกกล้าโชว์ เหมือนว่าควบคุมคนหน้าเวทีได้นะพี่น้องคะเหมือนกับเด็กคนนี้แบบ ใส่มาเต็มร้อยเลย แล้ว นี่ค่ะพี่น้องคะ ทางเพจเนาะแล้วก็เพจทางคณะหมอลำใจเกินร้อยเป็นเพจนะคะ เพิ่นกะเอาคลิปเอาเรื่องเล่าความรักน้องลงไลฟ์มากๆ แฟนคลับแม่ก็ไปคอมเมนต์ไปกดไลค์ไปแชร์ให้หลายบักคักพี่น้องคะ ก็คือแต่ละมือเพิ่นก็ลงเนาะแล้วคือซ้อมคอยมักพี่น้องคะมักเพลงที่น้องร้องชีวิตเมียเช่าป๊าดพี่น้อง มาคักมาแน่แท้ เด็กน้อยแค่แบบ อายุ 11 ปีพี่น้อง เอาอย่างมามากมายกับเด็กน้อยอายุ 11 ปีแทนเด็กผู้นี้ต้องเอาแบบสุดๆแล้วค่ะพี่น้องคะถึงความน่ารัก ความทะเล้นของน้องเนาะแล้วคือแต่ละคนนะคะ บอกว่าน้องเสียงดีมาก น่ารักมากเลยค่ะ เพราะมากเสียงใสมาก 11 ปีเก่งมากเลยค่ะ มีแต่เด็กเก่งๆทุกวงเลย นี่เลยค่ะพี่น้องคะไม่ว่าจะวงไหนก็ตามที่รับเด็กเข้ามาแล้วคือน้ำเสียงคือแบบโอ้โห อลังการมากๆเลยเนาะพี่น้องเนาะอายุ 11 ปี อายุ 12 ปี 13 ปีนี่กำลังเริ่มเป็นแบบว่า อะไรล่ะ ผู้ปกครองเนาะพามาไปสมัครพาสมัครไปนั่นไปนี่ เพราะว่าอยากจะผลักดันอยากจะหาประสบการณ์ให้น้องนั่นเองเนาะแล้วก็เปิดคอมเมนต์อีกพี่น้องคะคอมเมนต์กับว่าของแท้ตัวจิ๋วแต่แจ๋วมากๆเลย ดูรอยยิ้มพ่อบอยเออเพราะว่าทั้งเวทีเนาะพ่อบอยก็ยิ้มแล้วก็เบิงแพรวาไปนำก็ยิ้มไปนำพี่น้อง ถึงความแบบความเอ็นดูในตัวเด็กคนนี้เนาะที่แบบเออเนี่ยกล้าโชว์กล้าแสดงออกทำอะไรได้แบบ 10 10ไปเลยนั่นนะพี่น้องนะเออเก่งจริงๆ เสียงน้องเสียงดีเสียงใส เด็กคนนี้ดังแน่นอนค่ะบอสโอ้พี่น้อง เด็กคนนี้ดังแน่นอนค่ะบอสเก่งมากเลยค่ะ ร้องเพลงได้หลายแนว ปั้นต่อไปนะคะบอสบอยเนี่ย FC แต่ละคนก็แบบว่าเออปั้นน้องต่อไปค่ะบอสเด็กอนาคตคนเนี้ยอนาคตเด็กคนเนี้ยน่ะ ไปไกลจริงๆ พ่อบอยยิ้มไม่หุบเลยเด็กรุ่นใหม่นี่สุดยอดอีหลี เสียงอีหลาแพรวาม่วนคักกล้าแสดงออกพร้อมเก่งๆพอดีเลยก็อายกาฟิลเออม่วนลูกหอยปังๆเด้อค่ะนี่ค่ะพี่น้อง น้องน่ารักมากค่ะ และเลือกเพลงที่เขาฮิตกันที่เขาร้องกันออกมาร้องบนเวทีมีเสน่ห์ตัวเองมากเลยค่ะลูก น่ารักมากค่ะนี่ค่ะพี่น้อง แต่ละคนแฟนคลับคือแบบให้กำลังใจน้องดีมากๆ ในเรื่องราวต่างๆ เนาะเนี่ยเก่งมากเลยอีหลากล้าเฮ็ดกล้าทำแล้วก็มีคอมเมนต์แม่ๆบางคนเนาะก็แบบเตือนน้องเนี่ย น้องแพรวาอย่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วนะคะ ลูกหนูต้องหมั่นฝึกฝนหมั่นคอยยังไงล่ะคอยฟังคอยซึมซับคนที่อยู่ในวงนะเดี๋ยวจะเก่งตามเข้าไปนี่แหละพี่น้องคะถึงความเป็นห่วงความห่วงใยในเรื่องราวต่างๆเนาะที่น้องได้ มาอยู่ในวง แต่ว่าซาเบิงพี่น้องคะต้องรอบอสบอยรอยังไงล่ะรอดูก่อนว่าน้องน่ะจะมาใช้นามสกุลใจเกินร้อยไหม เพราะว่าตอนนี้นะคะน้องก็ยังเรียนหนังสืออยู่กำลังจะขึ้นป.5 นั่นเองค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ก็คือปิดเทอมพี่น้องคะปิดเทอมก็ต้องไปแบบว่าไปนำเกือบไปนำทุกมื้ออยู่ค่ะพี่น้องคะและก็ถ้าใครอยากดูน้องอยากติดตามน้องเนี่ยก็สามารถไปดูได้ในช่วงนี้ว่าเป็นช่วงปิดเทอมของเด็กๆกันนะคะ พี่น้องคะแล้วได้ยินว่า จะมีแม่ทาง กรุงเทพอยากจะมาขอแต่งหน้าเด็กคนนี้แล้วว่าเนี่ยมากรุงเทพวันไหน มากรุงเทพวันไหนอย่าลืมทักบอกนะคะ เนี่ยจะไปแต่งหน้าให้น้องแพรวา อยู่ที่ถ้าได้ออนทัวร์ไปกรุงเทพนะพี่น้องเนาะแต่ก็มีได้ไปอยู่ค่ะ แต่ก็ต้องรอดูนะคะ ว่าน้องจะได้ไปไหม แต่ส่วนมากร้อยทั้งร้อยคือช่วงนี้ปิดเทอมน้องได้ไป ยังไงก็ต้องรอดูว่าการใช้นามสกุลใจเกินร้อยน้องนะคะ จะได้อยู่จะได้ใช้ไหมเพราะว่าเรื่องการเรียนพี่น้องคะการเรียนนะคือเป็นหลักในช่วงนี้เนาะเพราะว่าน้องก็ทั้งเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยอาจจะหนักหรือเปล่าอาจจะยังไงหรือเปล่าต้องรอดูก่อนในจุดๆนี้เนาะแต่ว่า บอกถึงว่าน้ำเสียงเด็กน้อยนี่พี่น้อง เด็กทุกวันนี้น่ะ การร้องการล่ำการอะไรก็ตามเนี่ย เก่งจริง ๆ เก่งเท่ากับผู้ใหญ่บางคนด้วยซ้ำพี่น้องคะแบบไม่ได้เปรียบเทียบนะเด็กกับผู้ใหญ่แต่ว่า บอกถึงว่าในเรื่องการแบบว่าการร้องการล่ำพี่น้องคะ อาจจะแบบเก่งเท่าเทียบกับผู้ใหญ่ได้เลยก็ได้อะพี่น้องคะเสียงของเด็กน้อยนะแล้วคือ บอกถึงว่าเนาะเด็กน้อยกะซุมื้อนี้กะเก่งแฮงแล้วก็ เราก็ยินดีมากๆเลยที่จะแบบเนี่ยเด็กคนนี้เก่งแล้วต้อง support แล้วต้องยังไงล่ะคอย support น้อง ให้น้องแบบโด่งดังทั่วโลกนั่นนะพี่น้องแล้วก็ ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือ รักษาวัฒนธรรมอีสานบ้านเฮาพี่น้อง อันนี้คือ รักษาแบบเด็กเด็กทุกวันเนี่ยหันมาสนใจการร้องการรำการแบบ ในเรื่องราวของหมอลองหมอลำหลายแฮงพี่น้องคะซาสังเกตเบิ่งเนาะไม่ว่าจะเด็กคนไหนก็ตามเหมือนกับ70%อะ70%มาสนใจในเรื่องของหมอลองหมอลำเรื่องของลำเรื่องของ จังไดล่ะพี่น้องคะหมอลำมัก ในการร้องการลำนี่แหละ ก็ถือว่าสุดยอดมากๆ ในเรื่องเล่านี่ก็คือเนี่ยเด็กทุกวันนี้อ่ะเก่งเก่งเกินอายุจริง ๆ เก่งแบบว่า โอ้โห ไม่พูดไม่ได้ ไม่ support ไม่ได้ ไม่เอาข่าวน้องมาลงไม่ได้ ไม่ผลักดันไม่ได้ ต้องผลักดันเด็กคนนี้ต่อไปนะคะ พี่น้องคะนี่แหละ น้องแพรวา อายุ 11 ปี ต้องรอดูเราติดตามเนาะต่อไปว่าจะเป็นยังไง แต่ว่าทุกวันนี้ก็คือไปกับงานตลอดค่ะ เพราะว่าแม่น้องก็พาน้องไปหาประสบการณ์ไปเรื่อยๆพี่น้องคะ ใครอยากดูอยากเห็นน้องก็สามารถไปติดตามน้องได้ ทางเพจน้อง แล้วก็คิวงานเนาะคิวงานทางใจเกินร้อยก็สามารถไปดูได้ค่ะ เพิ่นก็จะเดตว่าเนี่ยวันนี้แสดงอยู่ที่นี่นะ แสดงอยู่ที่นี่นะก็สามารถไปดูได้ใครอยู่ไกลอยู่ไกลพี่น้องคะก็สามารถไปเบิงไปแย่งน้องได้ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอลาพี่และน้องพี่สำนีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปกันค่ะ